หนุ่มใหญ่รอปภวัย5้56ปีถูกผู้อร่จ่อยิงด้วยปืน11มมอง,มองถึง6นัดกลับพบเพียงรอยถลอกแค่รอยฟกช้ำจะตัวเชื่อว่าเพราะบร,รมีหลวงผูทวดเหยียบน้ำทะเลเจือที่หอยคอมานับ10ปีช่วยทำให้รอดจากคมกระสุนนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องบรรดาลน้าเร็กพบกับบรรดาลน้าเร็เช่นเคยนะครับวันนี้บรรดาลน้าเร็ ก็จะมีปฏิหารของพระเกจิอาจารย์มาเพื่อนได้รับชมรับฟังเช่นเคยนะครับพร้อมแล้วไปรับชมบพร้อมๆกันเลยนะครับวันที่5สิงหาคมพศ2560ั25 60, ทีสอพอมืองสงขารับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่ถนนการนาวนิตรถบนเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขาที่เกิดเหตุอยู่ภายในซอยเป็นหอพัก เจ้าหน้าที่พบเพียงปลอกกระสุนขนาดเสวียนมมจำนวนหกปลอกตกอยู่ส่วนผูด้ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่ด้วยความตกใจทราบชื่อนายเร่งอายุ56ปีเป็นชาวอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเป็นเจ้าหน้าที่รอปภที่หอพักแห่งหนึ่งมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัดพบเป็นรอยฉลอดและบริเวณลำตัวอีกห้านัดไม่พบบาดแผลจากการสอบสวนทราบว,ว่าก่อนเกิดเหตุนายเร่งนั่งกินกาแฟใต้ถุนอาคารที่เป็นลานจอดรถ ที่หอพักแห่งนี้เพราะเป็นรปภที่นี่จากนั้นได้มีชายรูปร่างอ้วนอายุประมาณ55ปีขับรถกระบะยี่ห้ออินทสุตอนครึ่งสีเขียวมายืนคุยกับตนเองโดยมีภรรยาของนายเร่งยืนคุยอยู่ด้วยแต่ทั้งคู่ได้มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันเสียงดังจากนั้นคนร้ายได้ชักอาวุธปืนสนาดสวีมอยิงใส่นายเร่งจนล้มฟุบแต่นายเร่งกลับยังสามารถลุกขึ้นวิ่งหนีพร้อมกับภรรยาได้และได้ไปแอบหลังเสาอาคาร จากนั้นคนร้ายได้ขับรถหลบหนีไปส่วนนายเร่งกลับไปรับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแค่เป็นรอยถลอกที่บริเวณเข่าซ้ายและโดนยิงถึง6นัดทั้งบริเวณหลังและแขนซ้ายเต็มๆแต่กลับไม่มีบาดแผลเพียงแต่มีอาการปวดแขนเท่านั้นซึ่งนายเร่งเชื่อว่าเพราะบารมีหลวงูทวเดเหยียบน้ำทะเลจืดที่แขวนห้อยคอมาหลายสิบปีแล้วท่านได้ช่วยไว้ครับขอบคุณทุกท,ท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ